สวัสดีค่ะ พบกับเบลล่ามีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ชาวบ้าน3หมู่บ้านนะคะ ร้องมาว่าต้องควักเงินซื้อน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเองค่ะ หลังจากน้ำบาดาลที่เจาะไว้ใช้เองในครัวเรือนนะคะ เกิดประสบปัญหาภัยแล้งนะคะทำให้น้ำไม่ไหลค่ะ ชาวบ้านร้องอดครวญนะคะ ถึงแม้จะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำแต่ไม่มีน้ำให้ใช้เลยค่ะ ชาวบ้านในเขตตำบลสแกโพงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยบ้านหนองมะเขือเก่า บ้านหนองมะเขือใหม่ และบ้านหนองหัวลิงกว่า 300 ครัวเรือนกำลังประสบปัญหาเดือดร้อนหนัก ถึงขั้นต้องควักเงินซื้อทั้งน้ำอุปโภคบริโภคในครัวเรือนเกือบทุกวัน เราไปฟังความรู้สึกของคนในพื้นที่กันค่ะ
แล้วตอนนี้มันใช้ไม่ได้เหรอคะ
แต่ มันได้แต่มันไหลไม่พอใช้ครับ มันไหลน้อยมากเลย
ทำไมต้องไปซื้อน้ำล่ะ
ก็เราไม่มีน้ำที่จะมาใช้พวกหุงข้าวซักผ้าอะไรนี่แหละ
ปกติเราใช้น้ำอะไรน้ำประปาน้ำบาดาล
ครับประปาไม่เคยได้ใช้ครับใช้บาดาลอยู่ว่าถ้าหน้าฝนบาดาลก็มาฝนบ้างอะไรบ้างเราก็พอได้ใช้อยู่ครับ
เดือดร้อนไหมคะ
ก็เดือดร้อนครับ
เดือดร้อนยังไง
ยิ่งปีนี้ก็เกือบทุกปีครับหน้าแล้งเกือบทุกปี
ทุกปีไหม
ปีนี้ยิ่งหนักครับเดือดร้อนหนักเลย มันแล้งนานนะครับ ฝนอะไรก็ไม่เห็นมาสักทีเพราะเราก็ต้องใช้น้ำทุกวันเนาะ
ต้องไปซื้อน้ำไกลขนาดไหนดี
ก็ประมาณสัก5-6 โลนี่แหละครับ จากบ้านผมไปนี่
เบลล่าได้ฟังแล้วนะคะ รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็เห็นใจชาวบ้านมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำนะคะเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของคนเรานะคะ ยังไงเบลล่าขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ และขอให้ได้มีน้ำใช้โดยเร็วค่ะ สู้ๆนะคะ ครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปมุมไหนของประเทศอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย